ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ หก บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ หก บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ สามร้อย บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ สามร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ สองบาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ